เดวาเนเชอรัล คอมไทยระดับโลก
สวัสดีครับ ผมสักกลิน นงโชติวันนี้เรามาอยู่ที่งาน เอ อี ซี สองพันสิบสอง นะครับ ซึ่งวันนี้ Deva Natural ก็ได้มาร่วมงานกับทาง Applicat นะครับ ซึ่งเราเองก็ได้นำผลิตภัณฑ์ของทาง NVIDIA ซึ่งหลักๆก็คือจะเป็น NVIDIA Quadro ซึ่งทุกคนรู้จักกับเราดีอยู่แล้วนะครับ ด้านหลังเราก็เป็นเครื่อง HP Workstation นะครับ ซึ่งปกติเราจะเห็น HP Workstation เป็นเครื่องมาตรฐานที่มีมาตรฐานสูง มี performance ที่ดีนะครับ แล้วก็มีความเสถียรสูง มีใช้ในหน่วยงานชั้นนำทั่วไป แต่วันนี้ HP มีความพิเศษมากกว่านั้นคือ เมื่อ HP มาจับมือกับเรากับทาง NVIDIA และทาง Deva Natural เราก็กลายเป็นเหมือนสำนักแต่งขึ้นมา ซึ่งเราก็จะมาอัปเกรด performance แล้วก็สร้างความแรงของ HP ให้ทะลุขึ้นไปอีก อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ถ้าเราซื้อจาก HP ทั่วไปเราก็ไม่สามารถที่จะ config spec ได้มากนัก แล้วก็ต้องสั่งเลยนะฮะ แต่ว่าพอมาอยู่กับเราปุ๊บ เราก็จะทำการอัปเกรด อย่างเครื่องนี้ลูกค้าทั่วไปเราก็จะสามารถเลือก ซี พี ยู ได้มากขึ้นนะครับ แล้วอย่าง แรม เราก็จะสามารถที่จะจัดสเปค แรม ให้ลูกค้าตามความต้องการได้ ในงบประมาณที่ถูกลงกว่าเดิมเกินครึ่งนะฮะ แล้วที่สำคัญถ้าต้องการความแรงของการ์ดจอรุ่นไหนก็สามารถที่จะเลือกการ์ดจอได้ เพราะว่าทาง Deva Natural เองเป็นผู้แทนจำหน่ายการ์ดจออยู่แล้ว ดังนั้น เราเมื่อเมื่อ HP มาอยู่กับเรา เราก็สามารถที่จะอัพการ์ดจอให้ มี performance สูงที่สุดในราคาที่ไม่ไกลเกินเอื้อม ที่สำคัญ HP รุ่นที่จำหน่ายโดย Deva Natural เราได้มีการติด เอส เอส ดี เข้าไปนะครับ เพื่อให้เกิดความแรงสูงสุดกับผู้ที่ใช้งานทั่วไปแล้วนะฮะ อย่างเช่นเครื่องนี้ เราสามารถที่จะเพิ่ม ซี พี ยู ได้เพิ่ม เอส เอส ดี ได้ ซึ่ง เอส เอส ดี ไม่ใช่แค่จะเป็นแค่ Serial เอ ที เอ นะครับ แต่ เอส เอส ดี ที่เราใส่ได้เป็นระดับที่เป็น พี ซี ไอ เลย ซึ่งตัวนี้รับรองว่าตอบโจทย์ความแรง แล้วก็ส่วนเรื่องของราคาเนี่ยแน่นอนครับถูกกว่ารุ่นเดิม หรือว่า HP โดยมาตรฐานเนี่ยเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าใครสนใจเข้ามาดูที่เว็บไซต์เรา แล้วก็หรือหากถ้ามีสเปคอื่นที่อยู่นอกเหนือเราก็โทรเข้ามาหาเราได้นะครับ ที่สำคัญเราจะมีเครื่องให้ทดสอบก่อนที่จะทำการซื้อด้วยนะครับ และในส่วนนี้เองนะครับเราก็ขอแจ้งข่าวไปกับแฟนๆชาวไทยทุกคนบริษัท Deva Natural นะครับซึ่งเป็นบริษัทของคนไทยบริษัทแรกนะครับที่ได้รับรางวัล Best Partner นะครับระดับเอเชียนะฮะจากทาง NVIDIA และทาง Leadtek ซึ่งเป็นผู้จำหน่ายการ์ดจอ ของ Quadro อย่างเป็นทางการนะครับซึ่งรางวัลนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของบริษัทเราซึ่งในเอเชียนี้มีเพียงสี่ประเทศเท่านั้นที่ได้รับรางวัลนี้แล้วก็ตอนนี้ประเทศไทยก็ติดอันดับหนึ่งในสี่แล้วนะครับ ตอนนี้ศูนย์ทดสอบสินค้าเราอยู่ที่สุขุมวิท หนึ่งร้อยหนึ่งทับหนึ่งนะครับตรงข้ามซอยวชิรธรรมสามสิบแปดท่านใดมาถึงแวะเข้ามาได้เลยครับเราเปิดบริการอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าจะให้ดีก็ลองโทรนัดเซลล์ดูก่อนนะครับเพราะว่าช่วงนี้คิวอาจจะเยอะสักหน่อยหนึ่งแต่ถ้าท่านเข้ามาโทรมานัดปุ๊บรับรองว่าเรามีเครื่องให้ท่าน test แน่นอนครับ
What does it mean?